สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่สนามแพทสเตเดียมหรือนรกของทีมเยือนนะครับกับการแข่งขันรีโวไทยลีกนัดที่ 12 ระหว่างการท่าเรือ FC และ BG ประทุมครับส่วนหน้าที่บรรยายวันนี้ขอยกให้กับคุณผานุมาตร แจ่มศรีครับ ขอบคุณคุณสุทธิชัยหยาบมากนะครับเกมเริ่มนะครับ BG มาในชุดสีขาวการท่าเรือมาในชุดสีน้ำเงินแสดครับจังหวะนี้การท่าเรือขึ้นเกมมาปัทมพลส่งต่อให้กับสุพนันท์บุรีรัตน์แล้วซัดเข้าไปเลยครับโอ้โห โอ้โหอย่างรวดเร็วครับ แฟนๆหลังประตูนี่ ยังเข้าสนามไม่เต็มเลยครับโอ้โหออกไปซื้อน้ำแป๊บเดียวกลับมา สุพนันท์ยิงเข้าไปเลยครับโอ้โห ลูกนี้เหมือนไม่แรงครับแต่ทิศทางนี่เอาไปเต็ม10ครับกิติพงษ์ภูแถวเชือกหมดสิทธิ์รับครับแหมทรงผมลีลาเขานี่คล้ายๆกานาโชเหมือนกันนะฮะ จังหวะนี้กานาโชครับส่งไม่ใช่ฮะโอ้ปกรณ์ปั๊มได้ยังไงต่อยังไงต่อยิงเลยครับฉลับเข้าไปครับโอ้โห เรียบร้อยครับมา2-0ยังไม่ถึง5นาทีครับจากลูกแรกปกรณ์เปรมพักครับปั๊มลูกนี้ได้แล้วก็สับด้วยขวาโอ้โห บอลน่าจะมีฉลับครับลูกนี้จักรพันธ์พยายามปั๊มแล้วหลุดมาโอ้โหเป็นวิกเตอร์คาโดโซครับ ยื่นขาหลังออกมาแบบนี้โอ้โห สร้างงานสร้างอาชีพให้กิติพงษ์เลยครับลูกนี้ เซฟด้วยสายตาไม่ไหวครับ2-0ครับจากปกรณ์เปรมพักในครึ่งแรก เริ่มเกมครึ่งหลังมาได้ครับจักรพันธ์ไพสุวรรณตักโด่งๆลูกนี้อีกซานพักบอลให้กับเฟรดดี้อาวาเลสโอ้โห พระคุณ เหลือกินเหลือใช้จริงๆครับลูกนี้นี่ครับอีกซานมงย้อนตั้งกลับมาให้เฟรดดี้จับด้วยซ้ายแล้วยิงด้วยซ้ายครับโอ้โหเต็มข้อเต็มหลอด เต็มประตูสิครับลูกนี้สมพรยศยื่นมือออกไปแล้วครับต้องต่ออีก3แขนนะถึงจะรับได้ลูกนี้โอ้เฟรดดี้เปิดฟรีคิกเข้ามาครับจังหวะนี้ ชินิพัฒน์ลีออยิงเข้าไป น่าเสียดายครับลูกนี้แม่พับเกมบุกอยู่นานครับอ้าวแต่จังหวะนี้ครับ ห้อง VAR ส่งสัญญาณมา คุณมงคลชัยเพชรศรีเดินไปดูเองเกิดอะไรขึ้นครับ เควินครับยังไงอุ้ย กลางปีกเป็นไก่แบบนี้ไม่รอดครับจุดโทษสิครับธีรศิลป์แดงดาว2-2ครับจากธีรศิลป์แดงดา มาเพิ่งลงมาได้ไม่นานครับยิงลูกนี้คมกริบ โอ้โห นี่ครับซื้อลูกชิ้นหน้าสนามกินได้เลยครับลูกนี้คมขนาดนี้โอ้โห โค้ชธงสะใจเลยครับ เคยแบกมาโน่แล้วมาแบกโค้ชธงต่อก็ยังไหวครับลูกนี้ จังหวะนี้ครับจักรพันธ์ไพสุวรรณส่งมาตรงกลางธีรศิลป์ดึงมีเวลาแล้วก็ยิงหายวับเข้าไปเลยครับโอ้โห เกมนี้มันอะไรกันครับ ว่าธีรศิลป์ลงมาครับครึ่งหลัง พลิกนรกแสงด้วยลูกนี้ครับโอ้ยบอลวิถีลากเป็นเส้นโค้งครับหายเข้าสามเหลี่ยมเลยโอ้สวยจริงๆครับลูกนี้ ไปปล่อยให้ธีรศิลป์มีพื้นที่ได้ยังไงครับลูกนี้ โอ้โหสมพรยศหมดสิทธิ์รับครับ3-2ในช่วงทดเวลานาทีที่4ครับ โอ้การท่าเรือจะแก้ตัวทันไหมและไม่ทันครับหมดเวลาการท่าเรือ FC ครับเปิดบ้านพ่ายคารังครับให้กับ BG ปทุม2-3ครับโอ้เรียกได้ว่าวันนี้เกม5ดาวจริงครับด้านนี้ และเวลาการถ่ายทอดสดของเราก็หมดลงแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสักช่องทางหนึ่งสวัสดีครับ สวัสดีครับ